สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับกราฟิก1นาทีนะครับสำหรับตอนนี้ก็จะเป็นการแก้ ขอบม่วงนะครับเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะเป็นการใช้โปรแกรม Lightroom นะครับ ก็วิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สังเกตจากรูปนี้นะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็จะไม่เห็นขอบม่วงนะครับ แต่ถ้าเราซูมไปใกล้ๆนะครับ ก็จะเห็นขอบม่วงครับเนี่ยครับตั้งแต่ คางของเจ้าบ่าวนะครับ ไล่มาตรงเสื้อนะครับ ขอบเสื้อ เดี๋ยวเราจะ ลองมาแก้กันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับก็ไปที่ Lens Correction นะครับ แล้วก็ จริงๆตรงโปรไฟล์นะครับจะมีคำว่า remove cosmetic aberration นะครับ ถ้าเราติ๊กตรง remove นะครับ มันจะหายไปบางส่วนนะครับ แต่ถ้ายังไม่หายหมดครับ ก็ให้มาตรง manual นะครับ แล้วปรับตรง amount นะครับ ตรงนี้นะครับ amount ตรงสีม่วงๆเนี่ยครับ ปรับตรงนี้ให้ ประมาณสัก3 4 5 ครับก็สังเกตนะครับว่าขอบม่วงนั้นจะหายไปนะครับ หรือถ้าใครมีขอบเขียวนะครับ ก็นี่ครับผมจะมีขอบเขียวอยู่นิดหนึ่งนะครับ ก็ให้มาปรับตรง amount ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ปรับนิดเดียวนะครับ <coughs> ก็สังเกตว่าขอบเขียวก็จะหายไปด้วยนะครับ อย่าปรับเยอะมากนะครับ จริงๆก็สามารถใช้เครื่องมือดูดสีนะครับ ตรงนี้ครับ ไปดูดตรงขอบม่วงได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาขอบม่วงตรงนี้ลงก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือดูดสีนะครับ ไปจิ้มตรงขอบม่วงนะครับนี่นะครับ นี่ครับ จะเห็นสีม่วงนะครับ แล้วก็จิ้มดูเลยครับ นี่ครับ ขอบม่วงก็จะหายไปนะครับ นี่ครับ มันจะแสดงจะเด้งมาตรง about เนี่ยเป็น9เลยนะครับเนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ ประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ